بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้วันนี้เรามาดู ตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่านั่นก็คือชัรฮุตะซีมินอิน การอธิบาย การเทิดทูนความรู้วันนี้เข้าสู่ในตอนที่แปดด้วยการนำหนังสือของท่านเชค ซอเลห์บินอับดุลลาห์อัลอุซัยมีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ก็ถือเป็นเกร็ดความรู้ที่เรานั้น ที่กระผมเองได้มีโอกาสในการเข้าร่วมการจัดสัมมนาของท่านในมัสยิดนบีก็ในทุกๆปีท่านก็จะมีการอบรมในเรื่องของหลักวิชาการต่างๆโดยนำตำรามากมายหนึ่งในตำราที่ท่านนั้นมักที่จะสอนนั่นก็คือการเทิดทูนความรู้วันนี้เราเข้าสู่ใน หลักเกณฑ์ ในการแสวงหาในเรื่องของศาสนาอิสลามหลักเกณฑ์ที่แปดนั่นก็คือลูซูมุตตะอันนีฟีตอละบิฮิวะตัรกินอัจละ นั่นก็คือในหัวข้อเรื่องวันนี้เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือในเรื่องของ จำเป็นต้องศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน และไม่รีบเร่งนั่นคือหัวข้อที่เรานั้นอยากที่จะนำเสนอใน หลักเกณฑ์ที่แปด ทำไมถึงต้อง มีความจำเป็นในการแสวงหาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตาม หลักสูตรที่บรรดานักวิชาการในอดีตนั้นได้วางเอาไว้ และไม่อนุญาตให้ผู้ที่ศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนารีบเร่ง ที่จะไต่ระดับ ใน วิชาการอื่นๆที่มันลึกซึ้ง อันเนื่องมาจากว่าในหลักการศาสนานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูพิจารณาในการประทานอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ประทานอัลกุรอาน ในคราวเดียวกัน แต่พระองค์ได้ทรงประทานอัลกุรอานในแต่ละช่วงเหตุการณ์ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี ตั้งแต่การแต่งตั้งเป็นศาสนทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมาถึงในยุคมะดีนะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานนั้น ลงมาไม่ได้ลงมาทีเดียว แต่ ในแต่ละเหตุการณ์ต่างๆอัลลอฮ์ได้ทยอยลงมาตามแต่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการได้มองว่าการแสวงหาความรู้นั้นจะต้องอะไรเป็นขั้นเป็นตอน จะต้องศึกษาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพราะเนื่องจากว่าหัวใจของมนุษย์ ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะรับความรู้ ด้วยกับระยะเวลาอันสั้นๆได้ จะต้อง เป็นไปตามขั้นตอนของมัน เป็นไปตาม เวลาของมันที่จะต้องอะไรที่จะต้องศึกษาในแต่ละช่วงเวลานั้นจะต้องให้เวลากับมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาในเรื่องของความรู้ บางศาสตร์ความรู้เนี่ยจะต้องอาศัยระยะเวลา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานการศึกษาอัลกุรอานจะต้องอาศัยระยะเวลา ไม่ใช่คนที่ศึกษาอัลกุรอานจะได้ สามารถที่จะอ่านกุรอานภายในหนึ่งวันภายในสองวันแต่จะต้องใช้เวลาบางคนอาจจะใช้เวลาปีสองปีสามปี บางท่านอาจจะท่องอัลกุรอานในแต่ละยุสในแต่ละ ในแต่ละซูเราะห์เนี่ยต้องใช้เวลาด้วยเหตุนี้ ความรู้ในเรื่องของหลักการศาสนาเช่นเดียวกันมันเป็นความรู้ที่หนัก เป็นความรู้ที่หนักจะต้องอาศัยเป็นขั้นเป็นตอน ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ กล่าวถึงอัลกุรอานอัลลอฮฺได้กล่าวว่ายังไงอินนาซานุนกีอะลัยกะเกาลังซะกีละ แท้จริงเรา จะทรงประทาน ให้แก่ท่านนั้นด้วยกับคำพูดที่มันหนัก หมายถึงอัลกุรอานนั่นเอง ด้วยกับความรู้ต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานนั้นมันหนัก มันมีอามานะห์มันจะต้องรับผิดชอบมันจะต้องอาศัยความเข้าใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้นอยู่ในซูเราะตุนอัลมุซัมมิน หมายถึงคำว่าเกาลันซะกีลาหมายถึงอัลกุรอานนั่นเอง เป็นคุณลักษณะของอัลกุรอานอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นคำพูดเป็นความรู้ที่หนัก แต่อย่างไรก็ตามการศึกษาในเรื่องของอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์จะทำให้บุคคลที่ศึกษาในเรื่องของอัลกุรอานในการอ่านอัลกุรอานในการท่องจำอัลกุรอานมีความง่ายดาย มีความง่ายดาย ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะละกอดยัสซารนัลกุรอานะลิซิกริ แท้จริงเราได้ ทำให้อัลกุรอานนั้นมีความง่ายดายในการรำลึกในการใคร่ครวญในการท่องจำ อยู่ในซูเราะตุลกอมัร แสดงให้เห็นว่าอัลกุรอานนั้น มันจะต้องใช้เวลาในการศึกษา แล้วความรู้ศาสตร์อื่นๆล่ะมันก็จะต้องใช้เวลาในการแสวงหาความรู้ในการศึกษาความรู้ในการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลักการศาสนา ด้วยเหตุนี้ อัลกุรอาน อัลลอฮฺประทานลงมาไม่ใช่เพียงครั้งเดียว ในศาสตร์อื่นๆก็เช่นเดียวกันเราจะต้องอะไร เราจะต้องเป็นขั้นเป็นตอนในการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา ในในเรื่องของหลักการศาสนาลองมาดูใน หลักเกณฑ์ที่แปดบรรดานักวิชาการได้บ่งบอกถึงอะไรให้เรานั้นบิดตะดัรรุช ศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ไต่ระดับทีละนิดทีละหน่อย เพราะเนื่องจากว่าความรู้นั้น มันจะต้องอาศัยระยะเวลาของมัน มันจะต้องอาศัยระยะเวลาของมัน การรับความรู้บางครั้งจะต้องอะไร จะต้องอาศัยระยะเวลาจะต้องอาศัย ความสามารถทักษะหัวใจที่มีความแน่วแน่ ในการท่องจำแต่ละบทในการท่องจำแต่ละหะดีษจะต้องอาศัยในการทบทวนต้องใช้เวลาแรมปี ด้วยเหตุนี้ในเรื่องของการศึกษา ศาสนาก็เช่นเดียวกัน มันจะมีหนังสือตำราสำหรับ เริ่มต้นสำหรับคนที่จะเริ่มต้นในการแสวงหาความรู้ ตั้งแต่ ตำรา ที่ไม่ยืดยาวนักเหมือนกับวิชาฟิกก็เป็นวิชาเป็นวิชาหนึ่งที่นักเรียนนั้นจะต้องศึกษา บางคนอาจจะเริ่มด้วยกับอันฟิกคุนมุยัสซัรหรือฟิกแบบสรุปแบบง่ายๆโดยไม่ลงลึกในตำราที่มันใหญ่ๆที่มันมีหลายหน้าหลายเล่ม ตำราเหล่านี้มันเหมาะ บางช่วงวัย บางช่วงเวลาของของนักศึกษาเพราะนักศึกษาบางคนเนี่ยอาจจะ ระดับของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันระดับต้นเขาจะต้องศึกษาในตำรา สรุปตำตำราสั้นๆตำราเล็กๆตำราที่เข้าใจง่ายอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น คนที่จะ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะต้องคำนึงถึงอะไรสองอย่างนั่นก็คือเริ่ม ด้วยกับมูตูนหรือแม่บทของตำราที่มันไม่ยืดยาวนัก อย่างเช่นกิตาบุตเตาฮีดอย่างเช่นเรื่องฟิกก็เป็นฟิกคุนมุยัสซัร หรือถ้าหากว่าเป็นเรื่องของฟิกอะไรที่เป็นมุคตะซอรอต เป็นตำราที่สรุปเฉพาะสำหรับคนที่เริ่มต้นดังนั้นนักเรียนควรที่จะ ศึกษาควรที่จะเค้นหาหนังสือตำราในระดับเริ่มต้นก่อนก่อนที่จะเข้าถึงตำราในระดับระดับที่มันลึกๆในในเรื่องของเตาฮีดก็เช่นเดียวกันในเรื่องของตำราเตาฮีดก็มีหนังสือ สรุป และมีหนังสือที่ มีหลายเล่ม เหมาะแต่ละช่วงวัยต่างกัน ด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่า ในเรื่องที่สองนั่นก็คือจะต้องออกห่างตำราที่มันมีความรู้ลึกความรู้ที่มันลึกซึ้ง บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเด็กๆนี่ไม่เหมาะในการศึกษาตำราเหล่านั้น ดังนั้นจะต้องอะไรจะต้องศึกษาจะต้องใฝ่เรียนเนี่ย ในแต่ละขั้น คำนึงถึงความสามารถของตัวเองคำนึงถึงตำราที่ตนเองนั้นจะศึกษา เขาจะต้องไปถามคนที่มีความรู้ว่าตำราใดบ้างที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษา ในวิชากีตาบุตเตาฮีดเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เนี่ย บรรดานักวิชาการเนี่ยเขามองว่าให้เรานั้นเริ่มตั้งแต่อะไรอุซูลุสซาลาซะ หลักเกณฑ์สามประการ เรื่องกอวาอิดุนอัรบะ หลักเกณฑ์ทั้งสี่ในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของหลักการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์แล้วก็ ขึ้นมาสักนิดหนึ่งในเรื่องของกีตาบุตเตาฮีด ที่มีการอธิบายไม่ได้ยืดยาวนัก แล้วก็ต่อมาในเรื่องของตำรากัชฟุชูบุฮาตในเรื่องของอันวาซาอิน ในเรื่องของอัตตวะตะวัสซุน การใช้สื่อต่างๆเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็ถัดออกมาถ้าหากว่าต้องการที่จะลึกในเรื่องของการให้เอกภาพในด้านพระนามชื่อของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของพระองค์นั้นให้เริ่มหนังสือตำราอันอะกีดะห์อันวาซิตียะห์แล้วก็ถัดไปก็หนังสืออันอะกีดะห์ตอฮาวียะห์อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็เริ่มเข้าสู่ในหนังสือตำราที่เกี่ยวกับกลุ่มฟิรอกต่างๆหลังจากที่ผ่านพ้นหนังสือตำราในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัรกานุนอีมาน องค์ประกอบของการศรัทธาทั้งหกประการลงไปดูหนังสือตำราเพราะหนังสือตำราบางบางเล่มเนี่ยไม่ได้ยืดยาวเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นในการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนา ในประการต่อมาบรรดานักวิชาการหลายท่าน มีคำพูดหนึ่งที่เขาอ้างไปยังท่านอับดุลกะรีมอัรริฟาอี รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าตออามุนกิบารซุมมุสซิกอร อาหาร ของคนที่มีอายุก็คืออาหารของคนที่สูงอายุ มันเป็นพิษสำหรับคนที่มีอายุน้อยๆคนที่วัยน้อยๆนั่นเอง คำนี้เนี่ยมักที่จะใช้กันบ่อยมาก แสดงให้เห็นว่า คำนี้เนี่ยอาหารของคนที่อายุคนโตๆเนี่ยมันไม่เหมาะกับเด็ก อาหารของคนโตๆนั้นมันไม่เหมาะกับเด็กคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ แฝงไปด้วยสิ่งที่ถูกต้องและก็สิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องนั่นก็คือ คนที่ เริ่มที่จะแสวงหาในเรื่องของศาสนาเนี่ยวิชาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องหลักการศาสนาเนี่ยเขาจะต้องเริ่มวิชา ที่เป็นพื้นฐาน เริ่มตั้งแต่วิชาที่เป็นพื้นฐานไต่ระดับทีละนิดทีละหน่อยไม่ใช่เริ่มบางคนเนี่ย เวลาสนใจในเรื่องของหลักการศาสนามุ่งไป เรื่องหนังสือตำราที่มีการโต้ตอบมีการถกกัน เขาบอกว่าการถกเนี่ยมันจะได้ความรู้แต่บางครั้งการถกเนี่ย มันเป็นผลเสียสำหรับคนที่จะเริ่มในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาเพราะจะทำให้เกิดการเบื่อหน่าย เพราะเนื่องจากว่าคนที่เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่มีหลัก ดังนั้น เวลาศึกษาในเรื่องศาสนาเนี่ยเขาจะต้องจับหลักซะก่อน หลักในเรื่องของภาษาอาหรับหลักในเรื่องของการให้เอกภาพในเรื่องของหลักความเชื่อต่างๆที่ถูกต้องซะก่อนก่อนที่จะเข้าสู่หนังสือตำราที่มันลึกๆที่มันเป็นข้อขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆดังนั้น คนที่จะเริ่มต้นในการศึกษาหาวิชาความรู้เขาจะต้องอะไรรู้ถึง สิ่งที่ตนเองนั้นศึกษานั่นก็คือพื้นฐาน เหมือนกับคำพูดของบรรดานักวิชาการที่บอกว่าอาหารของคน คนโตๆเนี่ยมันเป็นพิษสำหรับเด็กๆนั่นหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ย วิชาลึกๆเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับเด็ก ประเด็นลึกๆเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่เหมาะกับเด็กๆแต่ไม่ใช่ให้เรานั้นออกห่างจากอะไร การฟังบรรดานักวิชาการอาวุโส เพราะการฟังการรับความรู้จากบรรดานักวิชาการอาวุโสนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าผู้อาวุโสนักวิชาการอาวุโส เขานำหนังสือตำราเบื้องต้นมาสอนเรา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไร รับความรู้เหล่านั้น เพราะตำราเริ่มต้น ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุสอนสิ่งเหล่านี้มันอาจจะลึกซึ้งได้ความรู้ได้เกร็ดความรู้มากกว่าคนที่เป็นเด็กๆที่สอนตำราต่างๆเพราะ ความสามารถประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้มันมีเยอะ ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้กล่าวว่าอันบารอกะมาอากาบิริกุม ความ เขาเรียกว่าความบารอกะความสิริมงคลนั้นมักจะพบเจอในคนที่สูงอายุหมายถึงประสบการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ ศึกษาในเรื่องคนที่ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องหลักการศาสนา บุคคลเหล่านั้น ถ้าหากว่าเขามีอายุเยอะๆเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ในการสอนการถ่ายทอดความรู้ นั่นคือ นั่นคือความบารอกะห์หรือความสิริมงคลถ้าหากว่าเด็กๆคนที่เพิ่งที่จะศึกษาในเรื่องหลักการศาสนารับความรู้จากคนที่มีอายุเยอะๆก็ยิ่งดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเขาถ้าหากว่าผู้สูงอายุบรรดามาชายิคบรรดาคณาจารย์ที่มีอายุเยอะๆสอนตำราพื้นฐาน พยายาม เก็บโอกาสพยายามฉวยโอกาสในการศึกษารับความรู้จากบุคคลเหล่านั้นเพราะจะมีความสิริมงคลความจำเริญในการถ่ายทอดความรู้ในการเข้าใจประเด็นต่างๆในการอธิบาย ให้เห็นภาพบางครั้งเนี่ยคนที่มีอายุเยอะคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเวลาเขาสอนในเรื่องของศาสนานั้นเขาจะมีตัวอย่างเยอะ เขาจะมีประสบการณ์มากกว่าคนที่เพิ่งจบใหม่ๆ ในประการต่อมา คำว่าตออามุนกีบาร ซุมมุสซิกอรอาหารของคนที่มีอายุเยอะเนี่ยอาจจะเป็นพิษสำหรับเด็กเนี่ย บางครั้งอาจจะมีสองความหมายดังที่เชคได้กล่าวว่า คือให้เรานั้นสนใจในการศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือความหมายที่ไม่ถูกต้องการไม่ได้ตะลักกีการที่ไม่ได้ไปรับความรู้จากคนที่มีเป็นคนที่เป็นนักวิชาการอาวุโสอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน การที่เรานั้นไม่ไปนั่งไม่ไปรับความรู้จากบรรดานักวิชาการอาวุโส ทั้งความรู้ และทั้งอายุของเขามีอายุเยอะอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาความรู้จากบุคคลเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะเสียโอกาส และความเข้าใจอย่างนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดๆเช่นเดียวกัน บางคนอ้างว่าอ้างว่าอะไร ต่ออามุนกีบาซุมมุซิกอดการที่เรานั้นไปศึกษาไปเอาความรู้จากคนที่มีอายุเยอะ เป็นสิ่งที่อันตรายเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะ แต่ถ้าหากว่าบรรดานักวิชาการอาวุโสสอนตำราที่เป็นพื้นฐานอย่างนี้เราสามารถที่จะไปรับความรู้เพราะความรู้ของพวกเขานั้นเป็นบารอกาเป็นความสิริมงคลก็นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแสวงหาความรู้นั่นก็คือการศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน และอย่าได้รีบเร่ง จะต้องอะไรจะต้องศึกษาอย่างถ่องแท้จะต้องรู้อย่างจริงๆ ในประเด็นต่างๆในตำราต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือกิตาบุตเตาฮีด หรือวิชาฟิกเบื้องต้น หรือตลอดจนในเรื่องของบทบัญญัติต่างๆประเด็นต่างๆวิชาอื่นๆในเรื่องของวิชาตัฟซีรวิชาหลักไวยากรณ์อาหรับวิชาอุซูลุลฟิก หลักเกณฑ์การเข้าใจในประเด็นต่างๆหลักฐานต่างๆที่อยู่ในบทบัญญัติอิสลามสิ่งเหล่านี้เป็นวิชาที่นักเรียนนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เขานั้นจะต้องอะไรศึกษาก็อินชาอัลลอฮ์ขอฝากประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับนักเรียนที่จะเริ่มต้นใฝ่ที่จะศึกษาในเรื่องของหลักการศาสนาก็อินชาอัลลอฮ์ค่อยต่อในตอนที่เก้าด้วยการนำหนังสือการเทิดทูนความรู้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์